สวัสดีครับ พบกับผมนะครับช่อง Studio Channel ดัดแปลงนะครับ วันนี้เราจะมาเอารีวิวนะครับ เครื่องเจียรจิ๋วนะครับ ก็ เครื่องนี้ก็ผมทำเองนะครับ ก็ นี่ก็ใช้กระดาษทรายนะครับนะ นี่ก็จะเป็นมอเตอร์ของวิทยุนะครับ วิทยุเก่าๆนะครับ ก็ผมก็มา ต่อสายแล้วก็ต่อสวิตช์แล้วก็ ใส่นี้นะครับใส่หัว12 โวลต์นะครับ เพื่อใช้หม้อแปลงของ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ หรือว่า2 แอมป์ก็ได้นะครับแต่ว่าแอมป์เยอะ มันจะ แรงกว่านะครับมันจะ มีพลังกว่านะครับ วันนี้คลิปนี้ก็นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่อยากจะมารีวิวนะครับ นี่ก็เป็นอะไรนะทุกคนรู้ไหม มันคืออะไรนะหัวแรงนะครับหัวแรงของ ราคา20 บาทนะครับ หัวแรงของราคา20 บาทนะครับ ผมก็เอามัน ทำให้ที่จับได้นะครับ นี่ไงทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ผมตัดให้ยาวแล้วก็ เจาะรูแล้วก็ใส่น็อตนะครับให้มัน <coughs> ให้มันติด นะครับ อันไหนก็จะเป็นรูนะครับรู ก็มันพอดีนะครับ ไม่ต้องแก้อะไรมากนะครับ แค่มาเอามอเตอร์มาประกอบใส่น็อตอะไรก็ เนี่ยแค่ เจาะนี้นะ รูสวิตช์นะครับ สวิตช์ก็เอาที่รถบังคับนะครับ หรือว่าที่อะไรก็ได้นะครับสวิตช์อะไรก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผม ถนัดกว่านะครับเวลาใช้ก็ สตาร์ทง่ายดีกว่า นะ ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ ติดเครื่องนะอันนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับที่ผมใช้นะครับนี่12 โวลต์นะครับ อันนี้เขาไม่บอกแอมป์ว่าแอมป์เท่าไหร่นะครับไม่มีแอมป์ นี่ก็จะเป็นที่ชาร์จ รถไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเด็กเล่นนะครับ นี่ครับเป็น เสียบแบบนี้นะ นี่ดูนะครับผมจะเปิดนะ แรงมากนะครับ ดูเสียงนะครับ ดูเสียง ประมาณนั้นนะครับทุกคน นี่ เวลาเขาจะหยุดก็มัน ชาดูนะครับยังหมุนอีกนะครับดู ปิดแล้วนะครับ นี่ มันแรงมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเจียเหล็กนะ เดี๋ยวผมหาเหล็กก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนผมจะเจียอันนี้เลยนะครับ นี่ มันก็ฟันก็ มันจะเสียนะครับผม จะทำการเจียให้ สวย นะครับ โอเคนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ นี่ ดูนะครับทุกคน นี่ ดู เดี๋ยวผมจะเจียอีกครั้งนะครับให้ทุกคน ดูให้ดีนะครับ แรงมากเลยครับทุกคน โอเคครับ นี่ดูนะครับทุกคน นี่ ก็เร็วนะครับ อันนี้ก็ผมใช้ นี่เลยนะครับเวลาที่จะเอาอันนี้ให้คมก็ จะเจียอันนี้ให้คมก็ใช้อันนี้เลยนะครับ มันง่ายนะครับแล้วไม่มีปัญหาเลยนะครับนี่ก็ผมเจียแล้วนะครับ ถ้าไม่คมก็ผมทำจากอันนี้แหละนะครับคน นี่ดู ผมเลยนะครับ นี่ ดู คมมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็ สำหรับวันนี้ก็มา รีวิวนะครับ เจีย จิ๋ว เจียจิ๋วนะครับ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ พอเวลาเราจะใส่กระดาษทรายก็เรา แกะดู ตรงกลางออกแล้วก็ ใส่ปั๊บเลยนะครับแล้วก็ ใส่นั้นก็ได้นะครับใส่กาวตรากาวร้อนนะกาวตราช้างว่ากาวร้อน ได้นะครับให้มันติดนะครับเวลาเราจะเจียอะไรก็ไม่หมุนนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่ามัน ต้องใส่นะครับให้มันแน่นนะครับ กว่าจะหมดเนี่ยโอ้โหทนครับเนี่ยกระดาษทรายทนหน้าทนมากนะครับ คือของยี่ห้ออะไร นี่ของยี่ห้อนี้ เดี๋ยวผมจะดูว่าเบอร์อะไร นี่นะ เบอร์80นะครับเบอร์80เบอร์80นะครับ อยาก นะครับ ได้นะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง Studio Channel นะครับเป็นกำลังใจนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ